สวัสดีครับผม ยามเช้า 8 โมง
ครับ
ลากกุ้งครับผม หาไม้ลากกุ้งมาครับ มาลุ้นกันว่าสิหมานบ่หมานครับ ครับ ไปลากกุ้งนำกันครับผม สิตั้งกล้องไว้เทิงนี้ครับ ลากไปทางพู้นครับผม มา
คนไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกเหมือนกัน
โอ้ย เฮียน นี่เลย มาแจ๋ว
งามอยู่
รอบแรก ไปลุ้นรอบสองครับ เอาจักสองรอบก็พอแล้วครับผม หลายกินบ่เบิดครับ รอบสองครับ ลุ้นนำกันครับว่าสิหมานบ่ เดี๋ยวอันนี้เด้อ ถ้าลุ้นนำกันหมดแล้วครับ ยามยกขึ้นหมดแล้วครับผม รอบสองครับ พี่เลย ลอง จั่วจั่วจั่วลงเลย
พอดีสองคน มาบ่แม่นเวลามันครับ มันเลยบ่ได้ค่อยปานใด มาถืกเวลามันนี่ได้การอยู่
ไปตำเหนียวครับผม เดี๋ยวแววตำนี่ครับ ตำเหนียวคุย ไปครับ เอา 2 บาทพอครับผม ไปหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วครับผม ไปเฮ็ดหยังกิน ตำเหนียวเนาะพี่เนาะ ไป กลับครับผม ใส่พอก่อนเกตครับ
กุ้งโคโยตี้
โอ้ย จี้จี้สิตำอยู่
นั่นแหละ แต่มันนี้เขาสิแปลงไง
เบิ่งเครื่องเทศครับ เสียบเทียน มาตำกุ้งครับวันนี้
ตำเหนียว ตำมุก
เมนูเสนอวันนี้ ตำกุ้ง ตำกุ้งสด กุ้งที่เราไปลากมาแล้วครับพี่น้อง ครับ ครับ พี่น้องมา
ไป จากบักพริกผงเป็นบักพริกสดนะครับ เพราะว่ามันก็สิเข้ากัน คันตำ
เหมือนกันครับ
หอมนี่ใส่ไปเลยครับ เดี๋ยวก็ตำคลุกเคล้าเข้ากัน เดี๋ยวมีสาก สากพิเศษเด้ บ่แม่นสากพิเศษนะครับ สากพิเศษ ตำเลย
ครับ ตำกุ้งฝอยของแท้ครับ เดี๋ยว
ตำนี่ใส่พริกสดครับ มันจั่งสิเข้ากับการตำ ใส่พริกขั่วบ่ได้
เชฟเทียนมาเองครับวันนี้
ของแท้ ของแท้
ตำ
อยากได้เปรี้ยวนี่ยังก็ตามสูตรนะครับ
ตำเหนียวครับ ตำเหนียว
เฮายังมีพี้ครับ บักนาว แล้วแต่ผู้มัก สิเอามุ่นปานใดก็แล้วแต่ผู้มักเด้อ อันนี้มันแล้วแต่คน <coughs> กำหนดบ่ได้
ครับ ตามมากินนำกันครับผม ตำแล้วครับพี่น้อง
เดี๋ยวใส่เลย
มากินนำกันครับ กับป่นกุ้งครับ เอาเลยครับ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง กินนำกันครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม ฝากกดกระดิ่งเด้อครับผม
ตัวเผ็ดขึ้น
กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม